ตอกย้ำข่าวลือ iPhone 13 ทุกรุ่นจะได้รับ Sensor Shift Camera Stabilization คาดการณ์ 6 สิ่งใหม่ที่คาดว่าน่าจะเปิดตัวบน iPhone 13 มีฟีเจอร์ไหนที่เป็นไปได้บ้าง เจ้าของ Apple Watch Series 3 ต้อง Restore อุปกรณ์ก่อนติดตั้ง iOS 14.6 พร้อมอัปเดตข่าวไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ตอกย้ำข่าวลือ iPhone 13 ทุกรุ่น จะได้รับ Sensor Shift Camera Stabilization แบบเดียวกับ iPhone 12 Pro Max หลังจากมีรายงานออกมาว่า Apple ได้สั่งซื้อ Voice Coil Motor VCM ชิ้นส่วนที่จำเป็นกับเทคโนโลยีดังกล่าวมาเป็นจำนวนมาก โดย DigiTimes ได้เผยว่าผู้ผลิต VCM ต้องเพิ่มกำลังการผลิตมากกว่าเดิม 30-40% หลังจาก Apple ได้สั่งออเดอร์ชิ้นส่วนดังกล่าวเป็นจำนวนมาก คาดว่าน่าจะนำมาใช้กับระบบกันสั่นบนเซ็นเซอร์ใน iPhone 13 ทั้ง 4 รุ่น ระบบกันสั่นแบบ Sensor Shift ในทางทฤษฎีถือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีกว่าระบบกันสั่น OIS หรือ EIS ทั่วไปอยู่หลายเท่าตัว โดยหลักๆ คือภาพที่ได้จากมือถือที่ใช้ระบบกันสั่นแบบนี้จะนิ่งขึ้นกว่าเดิมอยู่พอสมควรเลย นอกจากนี้หากพิจารณาจากข่าวหลุดก่อนๆก็จะได้ความว่า ปีนี้ iPhone 13 Series น่าจะมีสเปคที่เทพไม่น้อยหน้าฝั่งเรือธงจาก Android แล้วล่ะ ทั้งรอยบากที่เล็กลง หน้าจอรองรับ Refresh Rate สูง 120 Hz และชิปเซ็ตที่อาจจะเป็น A15 Bionic และผลิตโดย TSMC บนสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตรบวก เทพกว่า 5 นาโนเมตรปกติ แถมรอบนี้อาจมีตัวเลือกความจุ1 เทราไบต์ให้เลือกอีกต่างหาก ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ คาดการณ์ 6 สิ่งใหม่ที่คาดว่าน่าจะเปิดตัวบน iPhone 13 มีฟีเจอร์ไหนที่เป็นไปได้บ้าง ถ้าหาก iPhone 13 Series เปิดตัวในเดือนกันยายนอย่างที่คาดกันไว้จริง นั่นหมายความว่าเหลือเวลาอีกราวๆ 4 เดือนเท่านั้น กับการเปิดตัวของ iPhone 13 Series รุ่นใหม่ ซึ่งที่ผ่านมาข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 13 ก็มีรายงานพอสมควร มาดูกันว่า 6 ฟีเจอร์ใหม่ที่คาดว่าน่าจะมีบน iPhone 13 Series มีอะไรกันบ้าง 1. เลนส์กล้องขนาดใหญ่ขึ้น ถ่ายภาพดีขึ้น จากข่าวลือที่ผ่านมาคาดกันว่า iPhone 13 Series จะมีการอัปเกรดกล้องด้านหลัง ซึ่งโมดูลกล้องจะหนาขึ้นและใหญ่ขึ้นกว่าเดิม โดยเชื่อว่าสาเหตุที่โมดูลกล้องมีขนาดใหญ่ขึ้นนั้น เป็นเพราะมีการอัปเกรดมาใช้เซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงเพิ่มระดับกันสั่นแบบ Sensor Shift OIS ใน iPhone 13 ทั้ง 4 รุ่น ปัจจุบันมีแค่ iPhone 12 Pro Max ที่มีฟีเจอร์นี้ นอกจากนี้จะมีการอัปเกรดเลนส์ Ultra Wide ให้ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นด้วย 2. แบตเตอรี่ขนาดความจุเพิ่มขึ้น แบตเตอรี่เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับผู้ใช้ iPhone เป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว เพราะส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาใช้งานได้ไม่เต็มวัน เนื่องจากความจุแบตเตอรี่ที่ให้มาค่อนข้างน้อย อย่าง iPhone 12 รุ่นปัจจุบันมีขนาดความจุที่ 1,815 มิลลิแอมป์เทียบกับมือถือ Android ในส่วนใหญ่จะมีแบตเตอรี่ความจุอย่างต่ำ 4,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไปทำให้คาดว่า iPhone 13 Series จะมีการอัปเกรดด้วยการเพิ่มแบตเตอรี่ให้มีขนาดความจุมากขึ้น แต่ทั้งนี้ก็ต้องแลกมาด้วยเครื่องที่หนาขึ้นเล็กน้อย ซึ่งก็มีข่าวลือเช่นกันว่า iPhone 13 จะมีตัวเครื่องที่หนาขึ้น 3. อาจมีลุ้นได้เห็น iPhone รุ่นไร้พอร์ตด้วย ลือกันมาตั้งแต่ก่อนเปิดตัว iPhone 12 เสียอีกสำหรับ iPhone รุ่นไร้พอร์ตที่เปลี่ยนมาใช้การเชื่อมต่อไร้สายทั้งหมด ซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้เช่นกัน สังเกตได้จากอุปกรณ์เสริมต่างๆที่ Apple ได้เปิดตัวที่เน้นการเชื่อมต่อไร้สายเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ทั้งนี้ข่าวลือก็คงเป็นแค่ข่าวลือ เพราะยังไม่มีการยืนยันว่า Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นไร้พอร์ตจริงหรือไม่ 4. Touch ID Comeback การเปิดตัวของ iPhone X เป็นรุ่นแรกที่ใช้การรองรับ Face ID ปลดล็อกตัวเครื่องด้วยการสแกนใบหน้า และถอดฟีเจอร์ Touch ID สแกนนิ้วที่ปุ่มโฮมเดิมออกไปทำให้ระบบ Touch ID หายไปจากสารระบบของ iPhone ไปโดยปริยาย แต่จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยทำให้การสแกนใบหน้า หรือ Face ID ใช้งานไม่สมบูรณ์นัก เนื่องจากไม่สามารถตรวจจับรูปใบหน้าทั้งหมดทำให้ลือกันว่า Apple อาจจะนำระบบ Touch ID กลับมา แต่อัปเกรดมาเป็นแบบสแกนนิ้วมือบนหน้าจอแทน หรือไม่ก็ฝังเซ็นเซอร์ Touch ID ไว้ที่ปุ่ม Power แบบ iPad Air 5. iPhone 13 Pro รองรับเทคโนโลยี ProMotion 120 Hz ในขณะที่มือถือ Android รุ่นเรือธงหลายรุ่น รองรับเทคโนโลยีหน้าจอ 120 Hz กันไปนานแล้ว แต่ iPhone ยังไม่มีรุ่นไหนที่รองรับเทคโนโลยีดังกล่าวเลย แม้กระทั่ง iPhone 12 Pro Max เองก็ยังคงรองรับอัตรา refresh ที่ 60 Hz เท่านั้น ทำให้ปีนี้ข่าวลือดังกล่าวกลับมาเป็นกระแสกันอีกรอบ โดยคาดว่า iPhone 13 Pro กับ iPhone 13 Pro Max จะรองรับเทคโนโลยีหน้าจอ 120 Hz ซึ่งจะช่วยทำให้การแสดงผลมีความ smooth ขึ้น 6. ฟีเจอร์การถ่ายภาพวิดีโอแบบ Portrait Portrait Mode คือการถ่ายภาพที่โฟกัสวัตถุที่อยู่ด้านหน้า แต่เบลอฉากหลัง ซึ่งจะทำให้ตัววัตถุมีความโดดเด่นขึ้น โดย iPhone 12 รุ่นปัจจุบันมีโหมดถ่ายภาพแบบ Portrait แล้วทำให้การมาของ iPhone 13 มีข่าวลือว่าอาจจะเพิ่มฟีเจอร์ถ่ายวิดีโอแบบ Portrait ด้วยเช่นกัน ซึ่งฟีเจอร์นี้มือถือ Android บางรุ่นสามารถทำได้แล้วอีกด้วย ที่มา i.new.com ภาพ cover จาก Apple Lab ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Procreate ได้รับการอัปเดตด้วยประสิทธิภาพให้ดีขึ้น และเพิ่มเลเยอร์ได้มากขึ้นสำหรับ iPad Pro รุ่นชิป M1 ด้วยประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นจากการใช้ชิป M1 ของ iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุดทำให้แอปพลิเคชันเช่น Procreate ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น สามารถใช้ประโยชน์จากชิป M1 ได้อย่างเต็มที่ เวอร์ชันล่าสุดของแอปพลิเคชัน Procreate ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้นถึง 4 เท่า เมื่อใช้งานบน iPad Pro รุ่นชิป M1 นอกจากนี้แอปยังเปิดใช้งานเลเยอร์ได้มากขึ้นบน iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุดตัวอย่างเช่น Canvas ความละเอียด 4K ที่ 132 dpi สามารถรองรับได้มากถึง 115 เลเยอร์ ทีมพัฒนา Procreate ยังมีแผนเพิ่มการสนับสนุน AR Preview และปรับปรุงการสนับสนุนการเข้าถึงให้ดีขึ้น โดยจะปล่อยออกมาในการอัปเดตในอนาคต ทั้งนี้แอปพลิเคชัน Procreate มีวางจำหน่ายอยู่แล้วบน Apple Store ในราคา 299 บาท ที่มา 9to5Mac เจ้าของ Apple Watch Series 3 ต้อง Restore อุปกรณ์ก่อนติดตั้ง iOS 14.6 เจ้าของ Apple Watch Series 3 หลายราย โดยเฉพาะรุ่น GPS ที่ได้รับพื้นที่เก็บข้อมูลในตัวเพียง8 GB ต่างต้องพบปัญหาในการติดตั้งระบบปฏิบัติการ iOS 14.6 โดยได้รับข้อความแจ้งเตือนว่ามีพื้นที่ว่างไม่เพียงพอสำหรับการอัปเดต ล่าสุดผู้ใช้ Apple Watch Series 3 รายหนึ่งพบว่า iOS 14.6 ได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อความแจ้งเตือนใหม่ โดยขอให้ผู้ใช้งานเลิกจับคู่กับ iPhone และทำการ Restore หรือกู้ข้อมูล Apple Watch Series 3 ก่อนติดตั้งการอัปเดต watchOS เวอร์ชันล่าสุด จากปัญหาดังกล่าวทำให้หลายคนเชื่อว่า Apple Watch Series 3 อาจไม่รองรับการอัปเดต watchOS 8 ที่กำลังจะเปิดตัวในงาน WWDC 2021 เดือนมิถุนายนนี้ ที่มา 9to5Mac Apple อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นการประสานรวมกันระหว่าง HomePod กับ Apple TV ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา มาร์ก กอร์แมน จากสำนักข่าว Bloomberg เคยรายงานว่า Apple กำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะรวม Apple TV เข้ากับลำโพง HomePod และมีกล้องสำหรับการโทรแบบ FaceTime ก่อนจะเปิดตัว Apple TV 4K รุ่นใหม่ในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตาม มาร์ก กอร์แมน ยังออกมาตอกย้ำว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกิดจากการรวมกันระหว่าง HomePod กับ Apple TV นั้นมีอยู่จริง รายงานล่าสุดของมาร์ก กอร์แมนยืนยันว่า Apple ยังได้ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ด้านสมาร์ทโฮม เสียง และอุปกรณ์เสริม โดยเริ่มพัฒนาลำโพง HomePod รุ่นใหม่ที่มีจอแสดงผลในตัว พร้อมรวมคุณสมบัติของ HomePod กล้อง FaceTime และ Apple TV ไว้ด้วยกัน เนื่องจาก Apple TV 4K รุ่นใหม่ที่เปิดตัวในปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีการปรับปรุงเพียงเล็กน้อย แหล่งข่าวจึงเชื่อว่า HomePod แบบใหม่ที่มีจอแสดงผลในตัว จะแสดงถึงความก้าวหน้าที่สำคัญมากขึ้นในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Apple TV นอกจากนี้ มาร์ก กอร์แมนยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า Apple เคยมีแผนเปิดตัวลำโพง HomePod รุ่นที่ 2 ในปี 2022 แต่แผนการก็ถูกระงับไว้เพื่อโฟกัสไปที่ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นการผสานรวมกันระหว่าง HomePod กับ Apple TV ที่มา MacRumors หรือล่าสุด AirPods 3 ดีไซน์ใหม่เปิดตัวปลายปี 2021 ส่วน AirPods Pro 2 เปิดตัวในปี 2022 มาพร้อมฟีเจอร์ติดตามการออกกำลังกาย มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กอ้างว่า Apple วางแผนเปิดตัว AirPods รุ่นที่ 3 ในปลายปี 2021 มาพร้อมเคสชาร์จใหม่ ออกแบบ earbud ใหม่ก้านสั้นลง และมีส่วนคล้าย AirPods Pro ในปัจจุบัน แหล่งข่าวด้วยกันยังรายงานว่า AirPods Pro รุ่นที่ 2 จะได้รับการเปิดตัวในปี 2022 มาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ได้รับการปรับปรุง และให้ความสำคัญกับการติดตามการออกกำลังกาย ด้านดีไซน์ AirPods Pro รุ่นที่ 2 มีแนวโน้มที่จะถูกลบก้านออกไป และอาจจะได้เห็นดีไซน์เดียวกันนี้กับ Beats Studio Buds ที่กำลังจะเปิดตัวในเดือนหน้า ที่มา MacRumors iPad Pro รุ่นชิป M1 ถูกจำกัดการใช้งานแอปไว้ที่แรมสูงสุด 5 GB ถึงแม้จะให้แรมมาถึง 16 GB ก็ตาม iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมชิป M1 มาพร้อมความจำแรม 8 GB และ 16 GB ตามพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัว คือความจุ 128 GB 256 GB 512 GB จะได้รับแรม 8 GB ส่วนความจุ 1 TB 2 TB จะได้รับแรม 16 GB อย่างไรก็ตาม การใช้งานแอปพลิเคชันจะถูกจำกัดไว้ที่ 5 GB เท่านั้น นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่อยู่เบื้องหลังแอปพลิเคชัน RStudio Pro พบว่า iPad Pro รุ่นชิป M1 ถูกจำกัดการใช้งานแอปไว้ที่แรม 5 GB เท่านั้น หากใช้เกินกว่านี้จะทำให้แอปขัดข้อง ซึ่งนั่นทำให้ iPad Pro รุ่นใหม่ไม่ได้มีความได้เปรียบเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนที่มีความจำแรม 6 GB เนื่องจากนักพัฒนาไม่สามารถใช้ศักยภาพทั้งหมดของฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่ได้ อย่างไรก็ตาม พื้นที่แรมที่เพิ่มเข้ามาใน iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุด ยังมีประโยชน์ต่อผู้ใช้ทั่วไป เพราะช่วยให้สามารถเปิดแอปพลิเคชันในเบื้องหลังได้มากขึ้น โดย iPad OS สามารถเข้าถึงหน่วยความจำแบบรวมทั้งหมดของ M1 ได้ แต่จำกัดการใช้งานแต่ละแอปไว้ที่ 5 GB เท่านั้น ที่มา MacRumors ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ